จินตนาการถึงโลกที่แตกต่างออกไปในปี 1969 ที่ไม่ใช่ธงชาติสหรัฐ แต่เป็นค้อนเคลสีแดงที่โบกสะบัดอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์ หากสหภาพโซเวียตสามารถส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ได้สำเร็จก่อนสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์นี้จะสั่นสะเทือนโลกและเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อย่างมหาศาล การเมืองและอุดมการณ์ จุดพลิกผันของสงครามเย็น ชัยชนะในครั้งนี้จะไม่ได้เป็นเพียงการพิชิตทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นการประกาศชัยชนะทางอุดมการณ์ของระบอบคอมมิวนิสต์เหนือระบอบทุนนิยมอย่างชัดเจน สหภาพโซเวียตจะสามารถใช้ความสำเร็จนี้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา พวกเขาจะอ้างว่าระบบของพวกเขามีประสิทธิภาพและเหนือกว่าทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่โลกตะวันตกจะทำได้ ประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งที่ยังไม่เลือกข้างในสงครามเย็น อาจถูกดึงดูดเข้าหาอิทธิพลของโซเวียตมากขึ้น โดยความเชื่อว่าการเป็นพันธมิตรกับโซเวียตจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ การเมืองโลกจะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และอาจนำไปสู่ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคต่างๆ การแข่งขันทางอวกาศ ยุคใหม่ของการสำรวจที่ร้อนระอุ หากโซเวียตชนะการแข่งขันไปดวงจันทร์ สหรัฐจะตกอยู่ในสถานะผู้ตามอย่างไม่เคยมาก่อน งบประมาณมหาศาลจะถูกอัดฉีดเข้านาซาเพื่อเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันกับคู่แข่ง การแข่งขันนี้จะไม่ใช่แค่การไปดวงจันทร์อีกต่อไป แต่อาจขยายไปสู่การสร้างสถานีอวกาศถาวรบนวงโคจรโลก การสำรวจดาวอังคาร และการตั้งอาณานิคมในอวกาศ การแข่งขันที่เข้มข้นนี้จะกระตุ้นนวัตกรรมอย่างก้าวกระโดดทั้งในด้านวิทยาศาสตร์การบิน วัสดุศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจะกลายเป็นฮีโร่ของชาติ และการศึกษาสเต็มจะได้รับความสำคัญสูงสุดในระบบการศึกษาทั่วโลก ผลลัพธ์คือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง วัฒนธรรมและจิตวิทยา ความหวังที่เปลี่ยนไป หากชาวโซเวียตคือผู้เหยียบดวงจันทร์คนแรก ภาพลักษณ์ของวัฒนธรรมและภาษาที่คนทั้งโลกรับรู้ก็จะเปลี่ยนไป เพลง ภาพยนตร์ และวรรณกรรม จะสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของโซเวียต ฮีโร่ในจินตนาการจะไม่ใช่เพียงแค่ชาวอเมริกันอีกต่อไป แต่เป็นนักบินอวกาศชาวโซเวียตผู้กล้าหาญที่ไปถึงดวงจันทร์ก่อนใคร ในทางกลับกัน สหรัฐอาจต้องเผชิญกับวิกฤตความมั่นใจครั้งใหญ่ ชาวอเมริกันอาจต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราทำผิดพลาดตรงไหน ซึ่งจะนำไปสู่การทบทวนนโยบายและทิศทางของประเทศครั้งใหญ่ตามมา ในขณะเดียวกัน แรงผลักดันในการพิชิตเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น เพื่อกอบกู้เกียรติภูมิที่สูญเสียไปก็จะเกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงที่ต่อเนื่อง อนาคตที่เราอาจไม่รู้จัก จินตนาการนี้ยังนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจอีกมากมาย อาวุธในอวกาศ หากทั้งสองประเทศมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การแข่งขันทางอาวุธอาจขยายขอบเขตไปสู่อวกาศ ทำให้มีความเสี่ยงใหม่ๆที่น่ากังวล สหภาพโซเวียตที่ยืนยาว ชัยชนะนี้อาจเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่สหภาพโซเวียต ทำให้ระบอบคอมมิวนิสต์ยืนยาวต่อไปได้อีกหลายสิบปี และอาจทำให้การล่มสลายในปี 1991 ไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นช้ากว่าเดิมมาก การสำรวจอวกาศของเอกชน หากภาครัฐของทั้งสองประเทศเป็นผู้เล่นหลักในอวกาศ การพัฒนาเทคโนโลยีในภาคเอกชน อาจไม่เติบโตได้เร็วเท่ากับที่เราเห็นในปัจจุบัน สุดท้ายแล้วไม่ว่าประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไปอย่างไร เหตุการณ์นี้จะตอกย้ำความสำคัญของการสำรวจอวกาศ และศักยภาพของมนุษย์ที่ไร้ขีดจำกัด การแข่งขันที่เกิดขึ้นจะทำให้โลกก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดด แม้ในสถานการณ์ที่แตกต่างจากที่เราเคยรู้จัก คุณคิดว่าโลกของเราจะแตกต่างไปจากทุกวันนี้มากแค่ไหน ถ้าประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นใหม่แบบนั้น